เกี๊ยวหมูน้ำตราซีพี
ลองมาวัดกันที่ข้อสุดท้ายกันเลยดีกว่าครับไม่ต้องไปไกล ไปกันที่ประเทศของเราเลยนะครับเมืองไทย
วันนี้พี่ไอน์สไตน์พาทุกคนมาที่จังหวัดเชียงรายเหนือสุดในสยามของราชอาณาจักรไทย จังหวัดที่ยังคงมีวิถีชีวิตแบบชาวล้านนา และยังสืบทอดกันต่อไป โดยหากเราได้มาจังหวัดเชียงราย สถานที่ที่พลาดไม่ได้ก็คือ วัดร่องขุ่นตั้งอยู่ถนนสายหลักก่อนถึงจังหวัดเชียงรายเพียง ยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้น วัดร่องขุ่นมีความงดงามวิจิตรการตาที่ครั้งหนึ่งในชีวิตจะต้องได้เห็นกับสายตาตัวเอง และไม่ใช่แค่ชาวไทยเท่านั้นนะครับ ที่หลั่งไหลกันมาอย่างไม่ขาดสาย รวมถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางมาจากทั่วโลก เพื่อจะมาชมศิลปะในแบบของอาจารย์เฉลิมชัยที่ไม่มีใครเหมือน โดยชาวต่างชาติจะรู้จักวัดร่องขุ่นในชื่อของ White Temple นั่นเอง วัดร่องขุ่นแห่งนี้เป็นผลงานการออกแบบและก่อสร้างโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์จิตรกรไทยที่มีผลงานจิตรกรรมไทยหลากหลายได้เริ่มสร้างวัดร่องขุ่นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ และไม่มีกำหนดว่าจะสร้างเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่ แต่ก็ได้มีการออกแบบและฝากงานไปยังลูกศิษย์ลูกหาเป็นอย่างดี แต่นี่ขนาดยังไม่เสร็จสมบูรณ์ก็งดงามจนไม่อาจจะเดินดูให้ครบทุกรายละเอียดได้ภายในหนึ่งวันเลยนะครับ ซึ่งผลงานศิลปะที่เราเห็นมีความงดงามขนาดนี้นั้น อาจารย์เฉลิมชัยจะเป็นผู้ออกแบบลวดลายต่างๆด้วยตัวเอง หลังจากนั้นก็จะให้ลูกศิษย์เป็นผู้ดำเนินการสร้าง ซึ่งที่นี่มีโรงปั้นขนาดใหญ่ตั้งอยู่ด้านหลังของวัด และเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวชมกรรมวิธีได้อย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว โดยลวดลายแต่ละชิ้นจะถูกประดับด้วยกระจก ซึ่งต้องใช้คนบรรจงตัด และติดไปทีละชิ้นอย่างประณีตใช้เวลาอย่างมากเลยทีเดียวกว่าจะได้ผลงานแต่ละชิ้น ซึ่งเมื่อได้ผลงานที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว ช่างก็จะนำไปติดตามแบบที่กำหนด เราก็จะได้อาคารที่วิจิตรการตา ไม่ว่าจะเป็นโบสถ์ ศาลา หรือแม้กระทั่งห้องสุขาที่สวยงามไม่เหมือนที่ใดในโลกเลยล่ะครับ รวมถึงอาคารจัดแสดงผลงานศิลปะของอาจารย์เฉลิมชัย และสำนักงานก็จะถูกประดับตกแต่งวิจิตรการตา เรียกว่าได้ขึ้นสวรรค์ทั้งๆที่ยังมีลมหายใจอยู่เลยล่ะครับและหากพูดถึงอาคารสำนักงานที่ตั้งอยู่ในวัดร่องขุ่นแห่งนี้ และที่นี่เองทำให้เราได้พบกับตู้ไม้ที่เต็มไปด้วยหมวกมากมายหลากหลายรูปแบบ น้องๆทราบไหมครับว่าหมวกเหล่านี้วัดร่องขุ่นมีไว้ทำไม
มาลองถามทีมนี้กันก่อนเลยฮะสีน้ำเงินคิดว่าหมวกเหล่านั้นเนี่ยเยอะเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
เอาไว้เพื่อ
ก็คิดว่าน่าจะมีไว้แบบเป็นบริจาคหรือเปล่าคะ <laughs> หรือว่ายังไง
บริจาคอ๋อให้ทางวัดเอาไว้ใช้งาน
ค่ะค่ะ
ก็เลยเยอะเลย
น่าจะประมาณนั้น
แต่
คือคนนักท่องเที่ยวทำหายแล้วเก็บไว้ตรงนี้อะค่ะ เพื่อว่า
Lost and found
ให้นักท่องเที่ยวกลับมาเอาได้อะค่ะเอาคืน
เออง่ายดี อ่ะหัวหน้าทีมบ้างพี่แพร
หนูเดาค่ะว่า <laughs> น่าจะเป็นหมวกของอาจารย์ที่สะสมไว้
อ่า
หมวกอาจารย์แบ๊วมากเลย
เพราะว่าเป็น ค่ะ
บอกว่าหมวกอาจารย์สะสมไว้เหรอแต่ว่าอาจารย์ก็ใช่นะสิ
ค่ะ ไม่ค่ะเรื่องของศิลปะมันไม่มีเพศ
อ่
อ่า
มันมีแต่ความชอบกับไม่ชอบ
า ครับ อ้าวสีแดงกันบ้าง
ครับ
น่าจะมีไว้กันฝุ่นนะครับเพราะว่าวัดมันยังสร้างไม่เสร็จใช่ไหมครับน่าจะมีแบบฝุ่นแบบปลิวไปปลิวมาน่าจะเอาไว้กันฝุ่น
เดี๋ยวนะ หมวกไม่ได้กันแดด
อ่า
แต่น้องเขาบอกว่า กันฝุ่น
กันฝุ่นเออ
แสดงว่าใส่ยังไงอะใส่ปิดหน้าเลยไหม
แก้บนหรือเปล่าคะ
แก้บน
แก้บนอ่าไม่แน่
เวลาแบบคนไปบนอะไรแล้วได้อย่างเงี้ยเขาก็อาจจะแบบมีของแปลกๆมาแบบแก้บ้างอย่างเงี้ย
อ่า เอาละสิแก้สิ่งที่ขอ
แก้บน ใช่ค่ะ
อืม
ก็เลยเอาหมวกไปวางไว้
ใช่ค่ะ
เป็นการแก้บน
ค่ะหนูเดาค่ะ
นะครับ อ่า
อ่า
พี่รอนล่ะคะ
ของผมใช่ไหมครับ
ครับ
ผมคิดง่ายๆเลยครับมันมีหลากหลายแล้วก็ตั้งโชว์ไว้อย่างนั้นเขาเอาไว้ขายกับนักท่องเที่ยวครับเออเพราะว่าที่วัดเนี่ยคือมันร้อนครับบางทีต้องใส่กันแดดไง
เป็น ไอเดียง่ายๆเลย
ถูกต้องครับผมเป็นคนคิดอะไรง่ายๆเอาไว้ขาย
เอาไว้ ขายนักท่องเที่ยว
ถูกต้องครับมีหลากหลายไงบางทีมันมีหลายมีลายการ์ตูนด้วยมี
มีลายเด็ก
ถูกต้องขายเด็กด้วยขายผู้ใหญ่ด้วยครับก็เลยมีหลากหลาย
อ๋อ
อ่าขายเลย
ตู้ขายหมวก
ครับแต่ว่ารายได้ที่ได้ก็คือว่าส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเอาไปทำบุญเพื่อจะเขาเรียกว่าก่อสร้างฮะตัวอาคารหรือว่าตัววัดร่องขุ่น
อ่า โอ้โห
นี่
มาลองฟังดาราคิวของเราทั้งสามท่านดีกว่าพี่เขาทรายครับ
ไม่ยากเลยข้อนี้ นักท่องเที่ยวเนี่ยนะ
ทำไมพี่
เขาก็จะใส่ไปเที่ยวกันแล้วเขาก็ลืมทิ้งเอาไว้ เออ หลังจากนั้นลืมทิ้งเอาไว้แล้วหลายๆปี
ทำไม
เขากลับไปเที่ยวอีกไง
อ๋อ
กลับไปเที่ยวอีก แล้วก็อาจจะเอา ขอหลักฐานไปรับคืนได้ถือทางวัดเขาเก็บเอาไว้
อ๋อ
ไม่ยาก
โอ้โหถ้าถ้าลืมทิ้งเอาไว้น่าจะลืมหมวกไปเลยนะมันน่าจะจำได้นะ
มาเที่ยวอีกไงโอ้จำได้
ไม่ตรงครับผม
อืม
หมวกที่เห็นอยู่นั่นน่ะ
อืม
คือผมว่าเขาเอาไว้ให้เช่า
อ๋อ
มันเป็นวิธีการอีกแบบหนึ่งคือเอาเงินทำบุญเข้ามาช่วยเหลือที่การก่อสร้างวัด
ครับ
เหตุผลง่ายๆคือ วัดมันใหญ่มากแล้วมันสวยงามมาก
แดดมันร้อน
แดดมันร้อนแล้วเวลาเดินเห็นว่าโอ้ยในวัดมันกว้างมากเลยนะ
ใหญ่มากเขาบอกว่าเที่ยววันหนึ่งไม่หมดนะครับเยอะมากนะ
วันหนึ่งก็เดินเที่ยวไม่หมดแล้วถ้าเดินไม่ใส่หมวกนี่โอ้โห
อ๋อ
ร้อนมากแล้วเราไปเดินตรงนั้นแล้วเราจะไปซื้อหมวกใบละร้อยกว่าบาทใช้แค่ครั้งเดียว
อ่ะ
เราก็ไม่ซื้อเราเช่าดีกว่าโอเคอาจจะทำบุญสักยี่สิบบาทยืมก่อนนะใส่เดินสักสองสามชั่วโมงแล้วเอาไปคืนเหมือนเดิม
ยี่สิบบาท อ่า อ๋อ
เพราะฉะนั้นมีเอาไว้ให้เช่าครับ
น้องๆทั้งสองทีมนะฮะแดงกับน้ำเงินครับอย่าไปเชื่อพี่เขาสองคนครับ หมวกที่ได้มาเนี่ยฮะอยากจะบอกเลยว่าพี่ไปบ่อยวัดนี้
ครับผม
วัดล่องหนเนี่ยนะฮะ
ล่องขุน
เออล่องคุณ ล่องคุณไปเจออาจารย์เฉลิมชัยด้วยแล้วไปสัมภาษณ์ท่านด้วย
ครับ
บอกเลยครับว่า สิ่งที่เห็นคือมันมีจิตมีวิญญาณมีความยิ่งใหญ่ ไอ้หมวกที่เห็นนี่คือนักท่องเที่ยวมาบริจาคครับมา ทำไมถึงบริจาคครับเพราะว่าคนไปเที่ยวนี่มีตั้งแต่เด็กจนถึงวัยชรา
ครับ
พอไปเที่ยวเสร็จปุ๊บบางคนก็ลืม ลืมเสร็จก็ ต้องซื้อบ่อยๆไงก็เลยนักบริจาคเอาบริจาคไว้ที่วัดกันแล้วกัน
อ่า
ใครมาก็หยิบใส่หยิบใส่ปุ๊บพอจะเข้าโบสถ์ก็ถอดออกมาเก็บไว้
อ๋อ
คือมายืมอ่ะคือเอานักท่องเที่ยวมาบริจาคก็ยืมใส่ปั๊บก็มาเก็บไว้ที่เดิมนะครับทางวัดเนี่ยก็เลยจัดหมวกให้นักท่องเที่ยว ให้เป็นประโยชน์เยอะๆกับนักท่องเที่ยวก็คือว่ามาทุกครั้งไม่ต้องซื้อมายืมที่วัดใส่เลย
มีคนบริจาคเอาไว้แล้วเอาไปใช้ฟรี
ครับ
นะครับย้ำ
ค่าตัวไม่เอา
อ่า
เอาไปเลยถ้าผิดเอาเนี่ย
อ่า
ว่าไงพี่
เอาอะไรเดิมพันนะ
ค่าตัว
ต่อยกันเลยไหม ต่อยกันเลยไหม
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โหพี่ แม่ใจเย็นพี่
เอาละ
แต่เราว่าน่าจะให้ใช้
A B หรือ C คิด วิเคราะห์แล้วกดครับ มาดูกันครับว่าน้องๆทั้งสองทีม คิดว่าคำถามสุดท้ายนี้ครับคำตอบคือ เอาละครับ ทั้งสองทีมนะครับเสมอกันอยู่ สิบห้า สิบห้า เพราะฉะนั้นข้อนี้คือตัดสินนะครับ สีแดงมีโอกาสชนะเพียง
ครับข้อเดียวครับ
ข้อเดียวคือต้องตอบว่า
คอย ลืมทิ้งไว้
ลืมทิ้งไว้นะครับ และหมวกที่มีอยู่สีสันสดใสหลากหลายรูปแบบใส่ตู้เอาไว้ เหตุผล ที่ ถูกต้องคือ